ยังคงเป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์สำหรับกรณีข่าวลือดาราสาวรายหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่ายืมเงินเพื่อนเพื่อนำไปปล่อยกู้แต่กลับไม่ได้คืนเงินตามที่ตกลงไว้โดยมีการเปิดเผยอักษรย่อจนหลายคนพุ่งเป้าไปที่ดิว อริสราทำให้เธอถูกจับตามองอย่างหนัก แม้กระแสข่าวจะแรงขึ้นเรื่อยๆแต่จนถึงตอนนี้ดิว อริสรายังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวหรือชี้แจงใดๆบนโซเชียลทำให้ชาวเน็ตยิ่งสงสัยว่าเธออยู่ที่ไหนและจะมีการออกมาเคลียร์ประเด็นนี้หรือไม่อย่างไรก็ตามท่ามกลางดราม่าที่เกิดขึ้นล่าสุดเซบาสเตียน ลีสามีของเธอได้เคลื่อนไหวบน Instagram Story เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนด้วยการโพสต์คลิปที่เกี่ยวกับงานเครื่องเสียงซึ่งแม้จะไม่ได้พูดถึงกระแสข่าวโดยตรงแต่ก็ทำให้หลายคนเริ่มจับตามองมากขึ้น โดยก่อนหน้านี้โพสต์ล่าสุดของเซบาสเตียนต้องย้อนกลับไปถึงช่วงคริสต์มาสปีที่แล้วซึ่งเป็นภาพของลูกชายในชุดซานต้าทำให้เกิดคำถามว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณบางอย่างหรือไม่และทั้งคู่ยังอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่า งานนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าดิว อริสราและเซบาสเตียนจะออกมาเคลียร์ข่าวลือหรือไม่แต่ที่แน่ๆตอนนี้ชาวเน็ตจับตาทุกความเคลื่อนไหวแบบไม่ละสายตา